ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพาไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า
ฟังนะลูกนะ
ธรรมะพระศาสดานำพาสู่พระ
ฟังพุทธวจนะ สัดส่วนของทานศีลภาวนาลูก
ระลึก
สัดส่วนของทานศีลภาวนา
ดวงปัญ
ภิกษุทั้งหลายบุญกิริยาวัตถุสามประการนี้ สามประการอย่างไรเล่าคือบุญกิริยาวัตถุ
สลาย
สำเร็จด้วยทานบุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยศีลบุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยภาวนา
มหา
ภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วย
ศาสดา
นิดหน่อยทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วย ศีลนิดหน่อยไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลยเมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็น ผู้มีส่วน
จิตใจ
ในมนุษย์ลูก
แต่ทาง
ได้เกิดเป็นมนุษย์อยู่ ภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญ กิริยาวัตถุสำเร็จ
ตัวตนขันธ์ห้า
ด้วยทานพอประมาณทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลพอประมาณทำบุญ ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลยเมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นผู้ มีส่วนดีในมนุษย์ ภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญ กิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่งทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่งครับผม ถูกแล้วลูกถูกแล้วไม่ผิด ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลยเมื่อตายไป เมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดา เราจตุมหาราชิกา เกิดเป็นเทวดาเลยลูกภิกษุทั้งหลายมหาราชทั้งสี่พวก ทำบุญกิริยาวัตถุที่ สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรกทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ย่อม ย่อมก้าวล่วงพวกเทวดาเหล่าจตุมหาราชิกาโดยฐานะสิบประการคืออายุทิพย์วรรณทิพย์สุขทิพย์ยศทิพย์อธิปไตยทิพย์รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์รสทิพย์โผฏฐัพพะทิพย์ นี่ลูกการทำบุญต้องครบทุกสิ่งทุกอย่าง สาธุสาธุ วันนี้ได้บุญบุญกิริยาวัตถุแล้วอนุโมทนาบุญสาธุสาธุ เก่งลูกเก่ง ลูกชายพ่อตั้งใจฟังพุทธวจนะเรื่องบุญกิริยาวัตถุ สิบประการ เดี๋ยวพ่อจะพาถวายมหาสังฆทานหมู่แห่งพระสงฆ์สิบรูป สิบรูปขึ้นไปหมู่แห่งพระสงฆ์ถวายกุฏิให้เป็นของสงฆ์ถวายมหาสังฆทานให้เป็นของสงฆ์นะลูกนะ ให้ เทวดาน้อยจีวรนี่เป็นตัวแทนแม่แม่ FC ถวาย ถวายแม่โค ลูกโคด้วยให้เป็นของสงฆ์ให้เป็นของวัดลูก อืมให้เป็นของวัดให้เป็นของสงฆ์ ให้ เฮียจีวรเป็นตัวแทน ทุกคนที่ได้ร่วมทำบุญมาเด้อบักหลาเด้อสาธุสาธุ อนุโมทนาบุญครับผม เก่งลูกเก่งเก่งเก่ง เก่งมากๆวันนี้สาธุสาธุ อ้าวพอแล้วพอแล้วครับผม
พระธรรมองค์ศาสดานำพ
นั่งสมาธิครับ